เย่สิ้นสุดการรอคอย LINE OA ลงโฆษณาด้วยตัวเองได้แล้ว สวัสดีครับ ผม Tikky Digital Club นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนที่หลายคนเริ่มทราบแล้วเนาะว่า LINE OA เนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกมีตัวจัดการโฆษณาเป็นของตัวเองแล้วนะครับ หลายๆคนเองก็เฝ้ารอเรื่องนี้มานานแม้กระทั่งตัวผมเอง เพราะบางคนเนี่ยอาจจะต้องไปใช้เอเจนซี่ในการลงนะครับ แต่วันนี้ถ้าเราอยากจะมีแคมเปญในการลงโฆษณา เรามีการติดแท็กได้เนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไม LINE OA ไม่ทำสักที ตอนนี้มาแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงโฆษณาเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีวิธีการที่จะนำทุกคนไปดูว่าเราจะลงโฆษณาที่ไหนนะครับ โดยที่คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ครับตัว Ad Manager ครับ line bit slash ad account ครับ เราจะต้องเข้าไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ เมื่อคุณเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะให้คุณใส่ข้อมูลนะครับ ของการลงโฆษณาไม่ว่าจะเป็นลักษณะรูปแบบส่วนบุคคล หรือว่าเป็นห้างร้านบริษัท หลังจากนั้นเราก็จะต้องรออนุมัตินะครับ ซึ่งในการรออนุมัติเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ เมื่อเรารอเสร็จเราสามารถที่จะเข้าไปจัดการตัว Ad Manager ได้ของ LINE OA ซึ่งก็จะมีแคมเปญให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าชมเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ conversion นะครับ เป็นเรื่องของการติดตั้งแอป เรื่องของแคมเปญการมีส่วนร่วมในแอป แคมเปญการรับชมวิดีโอ และแคมเปญเพิ่มเพื่อนก็มาอยู่ในตัว Ad Manager แล้วนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะลงโฆษณาใน LINE OA เองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูง เพราะงั้นเนี่ยการเรียนรู้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ และสำคัญสำหรับคนที่ต้องการทำตลาดออนไลน์นะครับ อย่าหยุดนิ่งเรียนรู้ไปด้วยกัน และถ้าหากผมมีข้อมูลดีๆแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการนำธุรกิจออนไลน์ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้กับพวกเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะฮะ หากมีคำถามทักทายกันมาได้ที่ LINE at ที จี จี ห้าห้า นะครับ ผมและทีมงานยินดีจะให้คลิปที่เป็นการตลาดพื้นฐาน แล้วเจอกันที่ต่อไป สวัสดีครับ